สวัสดีครับอยู่กับ ช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็เพจ อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้พามาชม สวนอ้อย ที่ปลูกไว้ ในเครือข่ายอ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ดนะครับ ครับ วันนี้จะ มาแนะนำเกี่ยวกับอาชีพอ้อย คั้นน้ำนะครับว่า เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ สำหรับใครที่ทำเกษตรผสมผสานนะครับ ก็สามารถนำ อาชีพเนี่ยครับผมไป ผสมผสานกับอาชีพที่ทำอยู่ได้นะครับ ครับสำหรับอาชีพนี้ก็ เป็นอาชีพที่เราสามารถกำหนดราคาผลผลิต ที่เราทำได้เองนะครับ ต่างจาก อีกหลายๆอาชีพนะครับที่ เราทำแล้ว พ่อค้าคนกลางหรือว่าโรงงานเป็นคนกำหนดราคานะครับ เคยไหมครับลงทุนหลักแสนได้ผลลัพธ์กลับมาหลักหมื่นหรือว่าหลักพัน จากผลผลิตที่เรา ทำนะครับ คืออาชีพไหนที่เราไม่สามารถ กำหนด ราคาผลผลิต ที่เราทำได้ก็ ควรจะทำให้น้อยหรือว่า เลิกทำไปเลยนะครับ สำหรับอาชีพอ้อยคั้นน้ำนะครับ ก็สามารถกำหนดราคาได้เอง เริ่มจากการขายอ้อยลำนะครับ สำหรับการขายอ้อยลำนะครับ ก็จะ ตกอยู่ที่ กิโลกรัมละ 4-5 บาทนะครับ ตันหนึ่งก็อยู่ประมาณ 4-5 พันบาทนะครับ ถ้าเป็นอ้อยโรงงานก็ จะอยู่ที่ประมาณ ไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ นอกจากจะขายลำอ้อยได้แล้วนะครับ เรายังสามารถ ขายท่อนพันธุ์นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ข้อตาละ 2 บาทจนถึง 10 บาทก็ขึ้นอยู่กับ พันธุ์อ้อยแต่ละ สายพันธุ์นะครับ ว่ามีความต้องการมากน้อย เพียงใดนะครับ แล้วก็ อีกอย่างนะครับ ก็สำหรับใครที่ปลูกแล้วก็อยากจะขาย น้ำอ้อยสดเองนะครับ ซึ่งอ้อย 1 กิโลกรัมนะครับ เมื่อคั้นออกมาบรรจุขวด ก็สามารถทำเงินได้มากกว่า 25-30 บาทนะครับ ก็ ถ้าอ้อย 1 ตันนะครับ ถ้าคั้นขายก็จะได้ประมาณ 25,000 ถึง 30,000 บาทเลยนะครับ ยิ่งถ้าเราจำหน่ายท่อนพันธุ์นะครับ รับรองว่า 1 ตัน เราจะได้มากกว่า 50,000 บาทนะครับ นอกจากนี้ยัง สามารถ ที่จะแปรรูปเป็นน้ำอ้อยก้อนหรือว่าไซรัปนะครับ สำหรับ อ้อยคั้นน้ำก็สามารถเพิ่ม มูลค่า ได้อีกนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น อ้อยสุพรรณบุรี50นะครับอายุ ก็จะ2 เดือนนะครับ หลังจากที่ โดนฝน นะครับ แล้วก็ให้ ปุ๋ยขี้ไก่ไปนะครับ ก็ กำลังเขียวนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณ2 ไร่ 2 งานนะครับ เราจะพาไปชม อ้อยศรีสำโรง1ที่ ปลูกไว้อีกที่หนึ่งต่อนะครับ ครับเรามาดูศรีสำโรง1กันนะครับ หลังจากที่ ลงได้ประมาณสัก2 เดือนเหมือนกันนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม ก็คาดว่ามิถุนา หรือ ต้นกรกฎานะครับ ก็น่าจะสามารถตัด ทำพันธุ์แล้วก็ส่งให้ คนที่ จับจอง โอนจองเข้ามาได้นะครับสำหรับ ศรีสำโรง1นะครับ ครับสำหรับ อาชีพ อ้อยคั้นน้ำนะครับก็ มีหลายช่องทางในการทำเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขายลำอ้อยให้ ผู้ที่ คั้น น้ำอ้อย สดขายนะครับหรือว่าจำหน่ายท่อนพันธุ์นะครับหรือว่าเราจะ คั้นขายเองนะครับ หรือจะ แปรรูปเป็น น้ำตาล น้ำอ้อยก้อนนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับถ้า คุณมั่นใจว่า อยากจะศึกษานะครับผม ยินดีแนะนำนะครับ ก็มีคลิปวิดีโอเยอะแยะนะครับที่ผมทำลง ซึ่งเราสามารถ กำหนดราคา ผลลัพธ์ได้เองนะครับเราไม่ต้อง ให้ใครเป็น คนกำหนดราคาสินค้าที่เรา ปลูกนะครับ ก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ